หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครั้งนี้นะครับ จะเป็นประวัติที่ทำให้ นะฮะ พระปิดตาหลวงปู่นาคที่ถูกตีเก๊เนี่ยกลับมาเข้าใจได้ง่ายขึ้น ปู่นาคไม่ได้เกิดสองสามห้าแปด นะครับ คือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับในสมัยก่อนเราใช้การอนุมาน อ่าพอเราหาประวัติไม่ใช้ไม่ไม่เจอเนี่ยเราก็จะใช้การอนุมาน นะครับ ว่าเทียบเคียงว่าปู่นาคเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สี่ทิศ นะครับปริมาณุรักษ์ทักษิณานุกิจปัจฉิมทิศบริหารอุตรการบดี นะครับเมื่อเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์สี่ทิศก็น่าจะมีอายุพรรษามากอ่าก็น่าจะมีอายุพรรษามากนะครับก็ ว่ากันไปแต่นะฮะเมื่อนะครับผมมีความ สงสัยมานานแล้ว ว่าปิดตาหลวงปู่นาคเนี่ยทำไมเป็นเบญจภาคีเป็นพระที่แพงเบอร์หนึ่งเมกะพัทของประเทศไทยองค์เป็นล้านนะครับทำไมพระปิดตาของท่านถึงไม่ปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ ทำไมพระปิดตาหลวงปู่นาคจึงเป็นการหล่อแบบเบ้าประกบ นะครับมีตะเข็บตรงกลางแล้วก็แต่งเก็บนะมีทั้งมีจานและมีทั้งไม่มีจาน นี่ด้วยเหตุนี้เองครับ นะผมก็เลยนะฮะ พูดเสมอว่าเพราะทา สร้างพระปิดตาก่อนปู่นาค ในสมัยก่อนเขาบอกว่าปู่นาคเป็นปิดตาเบญจภาคีเนื้อเมกะพัดเพราะว่าสร้างเนื้อเมกะพัดก่อน พระเกจิองค์อื่นๆซึ่งผมบอกว่าปู่นาคนะครับ ไม่ได้สร้างพระปิดตาเนื้อเมกะพัดก่อนปู่นาคสร้างพระปิดตาทีหลังพ่อทา นะครับแล้วก็ยังมีความเชื่อว่าปู่นาคเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ซึ่งนะฮะในนครปฐมจริงๆแล้วเนี่ยพ่อทาเนี่ย นะปิดตาเมกะพัดของพ่อทาเนี่ยน่าจะเป็นปิดตา อันดับหนึ่งของจังหวัดนครปฐม แต่ด้วยความเข้าใจผิดของนักเล่นพระนะครับก็บอกว่าปิดตาพ่อทาเนี่ยนะไม่มีหรอกพ่อทาเนี่ยสร้างแต่เหรียญหล่อซุ้มประตูแล้วก็สร้างเหรียญหล่อนะครับซุ้มประตูแบบซุ้มโค้งแล้วก็ซุ้มห้าเหลี่ยมนะซึ่งจริงๆแล้วครับ พ่อทาเป็นผู้นำเรื่องราวการสร้างพระปิดตาเข้าสู่ดินแดนนะครับเมืองนครปฐม ปู่นาคนะฮะในประวัติเดิมเขาบอกว่าท่านเกิดสองสามห้าแปด เกิดก่อนหลวงพ่อทาพระเนียงแตก ซึ่งจริงๆแล้วไม่ครับปู่นาคเกิดสองสามเก้าหนึ่ง นะฮะประวัติไปเขียนให้ปู่นาคเนี่ยเกิดเร็วไปสามสิบกว่าปี ทำให้พวกเราเห็นพระปิดตา นะครับแล้วเนื้อ ไม่ถึง อ่าเนื้อไม่ถึงยุค นะครับพระเกจิอายุ นะฮะร้อยกว่าปีก็เลยคิดว่า ปิดตา นะฮะของอันนี้ทำได้เลยไหมลูก อืม ของหลวงปู่นาคอ่ะนะฮะต้องเก่าลึกบึกอ่าเหมือนกับหลวงพ่อทา ไม่เลยครับไม่เลย ไม่เลยนะครับปู่หนูทุ่งแหลมครับนะฮะ ผมหาประวัติพระเครื่องในการทำหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด ผมหลงไหลกับประวัติแบบนั้นโดยมีจ่าเจ๋งมโนรมเนี่ยเป็นผู้ค้นหาประวัติในหอสมุดแล้วส่งมาให้ผมอ่าน ก็หาประวัติ การสร้างเหรียญปู่สุขการสร้างเหรียญวัดหนังการสร้างเหรียญปู่กันการสร้างเหรียญพ่อพุ่มการสร้างเหรียญปู่ขาวหลักสี่การสร้างเหรียญพ่อแก่วัดพวงมาลัยนะครับการสร้างเหรียญพ่อลุ่งหกเก้าก็หาไปจนมาถึงเมืองนครปฐม ผมบอกแล้วว่าเนื้อนครปฐมเนี่ยมีเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยนะครับเล่นผิด ว่าเป็นพระครูนวมวัดธรรมศาลาเหรียญนั้นไม่ใช่เหรียญพระครูนวมวัดธรรมศาลา นะครับไม่ใช่พระครูนวม นะครับเหรียญนั้นไม่ใช่นครปฐมเลย แน่นอนนะครับเพราะเหรียญนั้นน่ะบนเหรียญน่ะเขียนว่าธรรม โชติ อ่าบางคนอ่านธรรมะธรรมะสมัยก่อนคิดว่าธรรมศาลาก็ว่ากันไปการอนุมานน่ะมันไม่ได้ผิดทั้งหมดแต่อันไหนที่ผิดเราต้องแก้ไข นะครับผมก็มาเจอในราชกิจจานุเบกษา ในปีสองพันอ่าในปีรศหนึ่งสองแปด ได้ลงข่าวการมรณภาพของพระปัจฉิมทิศบริหาร นาคโชติโก อ่าแห่งวัดห้วยจระเข้ว่าท่านมรณภาพในวันที่สิบสองธันวาคม นะ อายุหกสิบสองปีสี่สิบพรรษา รศหนึ่งสองแปด ถ้าคำนวณเป็นพศก็คือสองพันสี่ร้อย ห้าสิบสาม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านมรณภาพอายุหกสิบสองปี ท่านเกิดสองสามเก้าหนึ่ง ท่านไม่ได้เกิดสองสามห้าแปด ไปให้ท่านเกิดเร็วไปสามสิบกว่าปี นั่นแหละทำให้การหาประวัติปู่นาคเนี่ยจึงคลุมเครืออึมครึมเพราะไปหาในช่วงนั้นแล้วไม่เจอ แน่นอนครับโอ๊ตมั่วเปล่า หนังสือทุกเล่มเขาเขียนมาแบบนี้เขาทำกันมาตั้งแต่หนังสือผู้พิทักษ์สี่ทิศหนังสือเว็บไซต์ในต่างๆเขาก็บอกปู่นาคเนี่ยคุณเกิด Google คุณก็เจอปู่นาคเกิดสองสามห้าแปด อ่ะนะครับอันไหนจริงอันไหนเท็จเดี๋ยวเราไปฟังกันอ่าเดี๋ยวเราไปฟังกัน นะครับอ่าใช่ครับนี่คือเหยียบลูกบอลที่แตกใช่ไหมฟอยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกัน เหตุผลวันนี้ความจริงเรื่องนี้จะทำให้ปิดตาหลวงปู่นาคเนี่ยกลับเข้ามาเล่นหาในวงการกัน ได้ถูกต้องไอ้ที่ถูกตีเก๊เนื้อไม่ถึงเนื้อไม่ถึงเนี่ยจริงๆถ้าเทียบปิดตาปู่นาคเก่าประมาณไหนผมบอกว่าปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เก่าประมาณปิดตาหลวงปู่ดีวัดบ้านยาง นะเก่าประมาณปิดตาหลวงปู่หลิววัดยางนะครับสร้างทีหลังปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกแน่นอน นะครับ ปู่นาคโชติโก อ่าหลวงปู่นาคโชติโกนะฮะมีเป็นคนที่เกิดบ้าน ไผ่ นาค อ่าบ้านไผ่นาค นะครับบ้านไผ่นาคก็น่าจะเป็นบางเลนอ่ะสมัยก่อนอ่ะตลาดใหม่คือสัมพานไผ่นาคก็น่าจะประมาณนี่แหละนะอำเภอเมืองถึงบางเลนนะครับถ้าสามแก้วคือกำแพงแสน ชื่อเขตการปกครองในอดีต นะครับ บวช อ่าที่วัดพระปฐมเจดีย์ในปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง โดยมี นะฮะหลวงพ่อกำ วัดพระปฐมเจดีย์ อ่าหลวงพ่อกล่ำวัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ มีหลวงปู่ยิ้ว วัดแค ปู่ยิ้ววัดแคเนี่ยภายหลังก็เป็นอุปเป็นอุปัชฌาย์ให้กับหลวงพ่อน้อยวัด ศรีสะทองอ่าปู่ยิ้ววัดแคเนี่ยมีศักดิ์เป็นอาจารย์ปู่บุญวัดกลางบางแก้วและเป็นอาจารย์ของอาจารย์ภาวะระคังด้วย ปู่ยิ้ววัดแคเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอนุสาวนาจารย์เนี่ยผมเชื่อ ทุกคนฟังแล้วอึ้ง พระอนุสาวนาจารย์ของ หลวงปู่นาค คือ หลวงพ่อทูบ วัดโคกพระ เอ้ย พ่อทูบ วัดโคกพระเนี่ยนะ ท่านเก่าเหรอ ปู่ทูบวัดโคกพระเก่ากว่าปู่นาคเหรอ ปู่นาคเป็น ผู้พิทักษ์สี่ทิศปู่ทูบเป็นใครปู่ทูบเกิดสองสามแปดศูนย์แก่กว่าปู่นาคสิบเอ็ดปี นะครับเกิดสองสามแปดศูนย์ นะครับ มรณภาพปีสองสี่หกกว่าอ่าประมาณหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยหกกว่า นะครับและปู่ทูบวัดโคกพระเจดีย์เนี่ย ก็คือผู้ที่บันทึกเรื่องราวของวัดบ้านยางไว้ เพราะหลวงพ่อทูบเนี่ย เป็นลูกชายของหลวงพ่อจันทร์วัดบ้านยาง ก็คือหลวงพ่อจันทร์แรกนะพ่อเท่าจันทร์นะไม่ใช่หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางนะพ่อจันทร์พ่อเท่าจันทร์ และหลวงพ่อเบี้ยวัดโคกพระคุณต้องรู้จักนะครับหลวงพ่อเบี้ยวัดโคกพระที่สร้างปิดตาที่แพงๆอ่ะปิดตาไม้แกะก้นอุชนงที่แพงๆเรารู้กันว่าหลวงพ่อเบี้ยวัดโคกพระ มาจากวัดบ้านยาง ซึ่งจริงๆแล้วครับหลวงพ่อเบี้ย วัดโคกพระเป็นลูกชายของหลวงพ่อทูบอีกทีหนึ่ง หมายความว่าพ่อเท่าจันทร์ อ่าหลวงพ่อทูบเนี่ย มาบวชหลังจากที่มีครอบครัวแล้ว นะครับได้มาบวชเนี่ยหลังจากที่มีอย่างปู่หลิววัดไร่แตงทองท่านก็มีลูก ก่อนมาบวชนะ อ่าปู่ขวัญวัดโพดกเนี่ยก็มีลูกก่อนมาบวชนะก็คือบวชตอนตอนหลังจากที่มีครอบครัวแล้ว นะครับ หลวงปู่นาคได้สร้างวัด ห้วยจระเข้ ผมก็รับข้อมูลมาผมก็งงๆนิดนึงเขาบอกว่า ก่อนหลวงปู่นาคนะวัดห้วยจระเข้มีเจ้าอาวาสมาก่อนแล้ว คือพระครูปัจจิมทิศบริหาร ก่อนที่จะมีหลวงปู่นาคเนี่ยพระครูปัจฉิมทิศบริหารเป็นเจ้าอาวาสผมบอกเป็นการเขียนหนังสือที่ไม่โอเคเลย เพราะปัจฉิมทิศบริหารกับปัจจิมทิศบริหารนะเขาแค่เขียนผิด จริงๆคือรูปเดียวกัน ไม่ใช่คนละรูปแค่ตัวจอจานเปลี่ยนไปเป็นตัวฉอชิงเนี่ยยังเข้าใจกันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าไม่ต้องเข้าใจกันยากขนาดนั้นปู่นาคเป็นคนสร้างวัดห้วยจระเข้ครับ ซึ่งสร้างนั้นน่ะเดิมชื่อแรกของวัดห้วยจระเข้ เพื่อนๆฟังดีๆนะ เขาชื่อวัด นาค โชติการาม ทำไมถึงชื่อวัดนาคโชติการาม นาคก็คือชื่อหลวงพ่อนาคฉายาโชติโก จึงชื่อวัดนาคโชติการาม ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นวัดห้วยจระเข้ และหลวงปู่นาคเนี่ย ท่านมีตำแหน่งเป็นพระครูวินัยทร ตำแหน่งพระครูวินัยทรเนี่ยก็คือตำแหน่งพระฐานานุกรม เป็นพระฐานานุกรมของพระ ปฐมเจติยานุรักษ์ นี่ นะครับ ซึ่งนะ ในวันที่สามสิบมิถุนายนรศหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดนะฮะแปลเป็นพศตรงกับปีสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม อ่ะหรือบางคนจะบอกสามสิบสองก็แล้วแต่เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าถ้ายังไม่ถึงเดือนเมษา หรืออะไรเนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนพศกันอ่ะเราก็ว่ากันไป นะครับรัชกาลที่ห้าได้มีการตั้ง อ่านะฮะ ท่านได้มีการตั้งผู้พิทักษ์สี่ทิศองค์พระปฐมเจดีย์ เลียนแบบ ผู้พิทักษ์สี่ทิศของ นะเจดีย์ นะบรมธาตุนครศรีธรรมราช ถ้าใครเป็นคนนครปฐมนะไปบนองค์พระจะเห็นเจดีย์จำลอง ของนครศรีธรรมราชอยู่ เห็นไหมฮะซึ่งนะจะมีครูบากาแก้วครูบากาทองนะ ที่เขา นะ พิทักษ์สี่ทิศของเจดีย์นครศรีธรรมราช ซึ่งนะฮะ ทรงเจดีย์ที่สร้างครอบเจดีย์เดิม เนี่ย ที่พญาพานเนี่ย ได้สร้างไว้เนี่ย นะครับเจดีย์ที่ได้สร้างครอบพญากงหรือพญาพานเนี่ยนะครับได้สร้างขึ้นนะไว้เนี่ยนะครับพญากงนะพญากงได้สร้างขึ้นไว้เนี่ย นะครับพญากงพญาพานเนี่ย
พยาพานพยาพาน
พญาพานนะ
ใช่พยาพาน
พญาพานเป็นคนเป็นผู้ที่ฆ่าฆ่าพญากง
ฆ่าแม่ฆ่าอะไรฆ่าพ่อ อ่าใช่
อ่านะที่พญาพานได้สร้างไว้เนี่ยนะครับไม่ได้ทรงไม่ใช่ทรงนี้ทรงที่สร้างครอบเนี่ยเป็นทรงที่ล้อมาจากนะเจดีย์พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช ก็ตั้งผู้พิทักษ์สี่ทิศคุมเจดีย์องค์พระเหมือนกัน นะ โดยการตั้งครั้งนั้นเนี่ยรัชกาลที่ห้าเป็นคนตั้งนะ ไม่ใช่รัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเป็นคนตั้งเพราะพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสองรสี่สวรรคตตั้งแต่นะครับพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับรัชกาลที่ห้าทรงตั้งขึ้นก็มีปริมาณุรักษ์ คุมทิศตะวันออกทักษิณานุกิจ คุมทิศใต้ทักษิณใช่ไหมใต้ปัจฉิมทิศบริหารทิศตะวันตกอุตรการบดีคือทิศเหนือ เขาตั้งให้สอดคล้องกันเห็นไหมถ้าจะค่าคุณจำง่ายๆคุณท่องเลยปริมาณุรักษ์ทักษิณานุกิจปัจฉิมทิศบริหารอุตรการบดี นี่ถ้าคุณจำง่ายๆคุณก็จำแบบนี้ตอนนั้นปริมาณุรักษ์เป้า วัดสุประดิษฐาราม นะฮะแต่งตั้งให้ขึ้น พระปฐมเจติยานุรักษ์เป้า วัดประดิษฐ์วัดสุประดิษฐาราม เปลี่ยนให้มารับ เป็นพระ นะปริมาณุรักษ์ มีนิตยภัตก็คือเงินประจำตำแหน่งอ่ะหนึ่งตำลึงสองบาทคือหกบาท พระประหลัดอยู่วัดโคกแขก นะให้มารับเป็นนะพระทักษิณานุกิจ นิตยภัตสองบาทโอ้โหต่างกันสามเท่าเลยนะ นะต่างกันสองสามเท่าเลยพระวินัยทรนาค วัดพระปฐมเจดีย์แสดงว่าตอนพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง สามสิบสามนั้นปู่นาคยังไม่ได้สร้างวัดห้วยจระเข้ นะยังไม่ได้สร้างวัดนาคโชติ การาม นะครับ นะเป็นพระปัจฉิมทิศบริหาร นะมีนิตยภัตนะฮะสองบาทและพระวินัยธรรมวันทาวัดปทุมคงคาก็คือวัดพเนียงแตก ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเป็นนะพระอุตรการบดีนิตยภัตสองบาท นี่ครับก็เป็นเรื่องราวที่ เออ เราเข้าใจผิดกันมานานนะว่าปู่นาคเนี่ย แก่กว่าพ่อทา ซึ่งจริงปู่นาคเนี่ยในนั้นน่ะมีการบอกมาเลยว่า ในผู้พิทักษ์สี่ทิศ ผู้ที่มีอายุมากสุดคือพ่อทาผู้ที่มีอายุน้อยสุดคือปู่นาค เท่ากับปู่นาคเนี่ย นะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปีอ่ะ สี่สิบเอ็ดปีเนี่ย ได้แต่งตั้งเป็นพระปัจฉิมทิศบริหารแล้วอ่ะไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฉะนั้นข้อมูลที่ที่ผมพูดวันนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เรา ไม่ต้อง ศึกษาพระซับซ้อนนักเกี่ยวกับพระปิดตาปู่นาคซึ่งเป็นพระปิดตาเบญจภาคีของประเทศไทยเนื้อเมฆพัดก็คือพระท่านก็จะอยู่ในยุคเดียวก่อนปู่ดีวัดบ้านยางนิดหน่อย ฉะนั้นถ้าเราจะต้องให้บอกพระปิดตาปู่นาคเนื้อต้องลึกไปถึงพ่อทาถึงพ่อผันสันเพชร อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เห็นไหมฮะพระปิดตาของท่านจึงเป็นเบ้าประกบไงซึ่งถ้าทางถ้าท่านสร้างในยุคอดีตเนี่ยนะครับพระปิดตาของท่านเนี่ยต้องเป็นปั้นหุ่นเทียนทีละองค์หมดละ นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็นะครับก็พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับพิมพ์มาพูดคุยกันได้ นี่ นะครับก็เป็นอันว่านะนอกจากพระปิดตาแล้วท่านสร้างวัตถุมงคลรูปแบบอื่นอีกไหม ผมว่าก็น่าจะสร้างนะก็น่าจะสร้างนะครับก็น่าจะสร้างนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้เราก็เล่นแต่ปิดตาปู่นาคปิดตาปู่นาคกันนะครับฉะนั้นสรุปเลยว่าปู่นาคนะฮะท่านนะฮะเกิดสองสามเก้าหนึ่ง เป็นคนบ้านไผ่นาค นะครับบวชปีสองพันสี่ร้อยสิบสองโดยมีพ่อกำวัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์มีหลวงปู่ยิ้ววัดแค เป็นพระกรรมวาจาจารย์มีหลวงพ่อทูบวัดโคกพระเจดีย์เป็นพระอนุสาวนาจารย์นะครับได้แต่งตั้งเป็นนะฮะพระครูวินัยธรฐานานุกรมของพระปฐมเจติยานุรักษ์หลังจากนั้นนะฮะท่านก็นะฮะได้รับนะตำแหน่งผู้พิทักษ์สี่ทิศองค์พระในสมณศักดิ์ของพระปัจฉิมทิศบริหาร หลังจากนั้นท่านก็ได้ไปสร้างวัดห้วยจระเข้นะครับซึ่งเดิมก่อนจะเป็นห้วยจระเข้ชื่อวัดนาคโชติการามอ่านะโชติการามก็คือวัดนาคท่านชื่อนาคโชติโกไงวัดนาคโชติการามผมเชื่อนะว่าที่ที่สร้างวัดต้องเป็นชื่อที่ของท่านด้วย ถึงสร้างถึงชาวบ้านถึงเรียกชื่อวัดเป็นชื่อท่าน หลังจากนั้นนะฮะท่านก็ได้มรณภาพลงในปีพศ นะฮะสองพันสี่ร้อยห้าสิบสามวันที่สิบสองธันวาคม